เกิดมานะคะซื้อ ซื้อช็อตคอยายมามันบอกว่า
เออ
อันนี้ของพี่
นี่อย่าบอกนะนี่ อันนี้คือของพี่ไส้นี่ของขวัญวันเกิดดู แค่นี้เองดู
อันเล็กๆเลยแหละอันเล็กๆมากเลยเล็กยังไม่ถึง
ดูมันสองอัน มันสองมาตรฐานขนาดไหน นี่อันนี้ของมันยาวดูดิดูนิ้วดิดูยาวจนแบบกลางไม่ขึ้นน่ะแล้วดูมันนั่นซื้อให้เป็นของขวัญ
ไม่ ช็อตเล็กๆเอามาช็อตเล็กๆเลย
ช็อตเดียว โอ้แต่แต่แต่
มาเดี๋ยวถ่ายรูป
มันจะหกนะ
มันทำน่ารักมากเลยอ่ะเธอ จริงเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะเธอถ่ายรูปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปอัพใน Facebook นะฮะกินดีเป็นยังไงดูไข่มุกแม่งโคตรตันๆเลยอ่ะเออ
ไปถึงก้นโคนละ
แกต้องแกต้องเปิดฝาแล้วก็จิ้มอ่ะกินอ่ะ นี่ได้อันเล็กๆเองอ่ะเธอ
อืม
ดูดูไอ้ไอ้แฟรงค์มันนะ มันต้องเอาอันนั้นน่ะ มาจิ้มเขาให้ที่จิ้มมาด้วยเหมือนกินขนมปังอะไร จำบะจำบะ
ใช่
อ้า
อือหือติดผมด้วย
อืมอืม
อืม ตาย ตายวันนี้บ่มีพิสู ออกรถแล้วไปขอเขาไม่ชูเลย
เลียได้ไหมนัง มีผ้าไหมเออมีผ้าอยู่มีผ้า
มีไหม กระเป๋ามีผ้าไหม
มีผ้าอยู่น่าถือไว้
ไหน
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวหาย โอ้ นี่แหละคือการเขาเรียกว่าอะไรนะ ซุ่มซ่ามของผู้หญิงทุกคนนะคะมันจะติดเสื้อแล้วมันก็จะ
มันมันมันไม่เกี่ยวกับผู้หญิงทุกคนหรอกมันเกี่ยวกับแกแหละ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแย่งคอนเทนต์เหรอ
คน
แย่งคอนเทนต์
คนเด่นเลยวะ
แย่งแย่ง airtime ก็เรียกอะไรนะ airtime เหรอ แย่ง airtime น้อง
โอ้ย
กลัวไม่มีคอนเทนต์ไงเลยทำขนมปังตกไงคนเรามันคิดวางแผนไว้แล้วใช่ไหม คนเรามันวางแผนคนเรามันวางแผนแล้วใช่ไหม
ผมเดียวเลยอะไอ้อ้วนแต่ต้องได้สระผมได้เลยวันนี้ไม่เป็นไรเราลงทุนแล้วเพราะว่า เหนียวค่ะ กระดาษทิชชู่ไม่มีกระดาษทิชชู่เปียกด้วยนะ
อือหือ
เชื่อเชื่อสิมันมีผู้หญิงที่เป็นแบบนี้เหมือนพี่จริงๆกินแล้วแม่งแบบ แล้วก็เอาน้ำมันนะแล้วก็มาถู
นะ
ไม่เป็นไรเปียกแล้วก็ช่างมัน อ่ะ
จริงๆแกต้องเป็นคนถือไปพอดีเลยถ้าฉันถูตัวใหญ่ฉันถือแล้วมันแบบมันอยู่หน้าฉันเกินไงแต่พอถือแล้วมันพอดี
กินด้วยกินด้วยหน่อยนะ จะติดโควิดไหมเนี่ย
ไข่มุกเยอะมากเลยไม่ติดหรอกถ้ากูเป็นโควิดคนทั้งโลกก็เป็นโควิดอ่ะกูอยู่แต่บ้านเนี่ย จนมีแต่คนบ่นว่าไม่ออกจากบ้านสักที
ดวนเล็กไม่มีไม่มีอะไรเลยสำสำหรับลูกกินแน่ๆเลยอันนี้
จำบะทำไมต้องเรียกว่าจำบะ จริงๆจำบะมันมีคำนี้มาไม่ใช่หรอ
อ๋อมัน
แต่ว่าของหวาน
เออมันเป็นของหวานที่แบบ มีน้ำแข็งใสอะไรนะเออเหมือนจ้ำบ้ามันใส่แบบ
อืม
ดูดิแขนเปื้อนอยู่เลยมันไม่มีน้ำล้างเสื้อพี่แบบ
ทำไมทำไมคำว่าจำบะมันเป็นไปไปไปติดกับสาวจำบะได้วะ สงสัย
ระบำระบำชาวเกาะบ้าง
เนาะ
ไม่รู้อ่ะพี่ต้องสระผมแน่เลยว้าช็อกโกแลตเกลือบตายแล้ว นี่คือมันเกิดมาแล้วเนี่ยซื้อให้มันเกิดนะเนี่ยนมปั่นน่ะ ไข่มุกแม่งโคตรเยอะเลย อ่าเก้าแปดสิบเก้าบาททอนทอนขึ้นมาสิบเอ็ดบาท
คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมนั้นไม่ผอมสักที นะครับคนรอบข้างผมสนับสนุนเนี่ยผมอ้วนขนาดนี้ ผมจะผอมได้ไงล่ะครับใช่ไหมครับทุกคน
ก็จะ
ดูครับของขวัญก็ยังเป็นของหวาน
<laughs> ก็จะถูกใจสันนะ
ของของขวัญ ของขวัญอะไรอีกของขวัญของขวัญของแม่ของพ่อก็เนื้อย่างกับแจ่วฮ้อนโอ้โหบอกเลยครับว่ามันไม่มีวันผอมนะครับคนอย่างผมอ่ะผมบอกเลย
เออจริงๆที่บ้านพี่กินเนื้อย่างบ่อยมากเออมันจะมอง
วันที่ผมอดข้าววันที่ผมไม่อยากกินข้าวปุ๊บวันนั้นจะมีเนื้อย่างทันทีบอกเลยว่าเรียกว่าสนับสนุนหรือไม่ก็แกล้งกันแน่ๆเลย อะไรหล่นเมื่อกี้นี้
อะไร
เอออะไรวะ อ๋อแว่นช่างมัน
เออวันมันจะขนม
ซันนี่ตามรอยพี่มาน้องพี่ เราจะ อ้วนไปด้วยกัน
ซันนี่
เขาเรียกว่าซันนี่ คนละหน้าเหมือนกันไงคนหนึ่งก็หน้าเหมือนเจมส์จีอีกคนหนึ่งก็หน้าเหมือนซันนี่ไงซันนี่สุโขทวัฒน์ไง
ซันนี่ เว้ย
ใช่ไหมเรา
ผมพี่ต้องสระผมใหม่
เรามันคือถ้าเราเข้าวงการก็คือดาราเขาก็ตกยุคกันหมดอ่ะใช่ไหมซัน
อืมว่านปิดฝา อยากขับรถแล้ว จริงๆมันต้องมีที่ติด ที่ติดไอ้ไว้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยพี่ว่านะ แต่มันจะดูมันจะดูหนทางยังไง
เอามานี่ก็ได้มา เดี๋ยวถือ
มึงต้องปิดก่อนสิ
กินเลย
ก็ปิดฝาไง
อะไรก็กินนี่ไง
เอาลอง
ฉันไม่โกงเหมือนแกหรอก
<laughs> ก็ต้องจับดีๆเออบ้านเราไม่โกะ
เดี๋ยวนะ
มันจะเปื้อนเดี๋ยวให้เปื้อนช็อกโกแลตอีกมันทำความสะอาดอีกเลย
ไปไกลไม่ได้แขนกูสั้น
เออพี่เล่นเกม Free Fire กับน้องกันเลย ไอ้ว่าน
อันนี้ไงก็ได้แล้ว
พี่เล่นเกม Free Fire กับน้องเลย เดินเร็วๆหน่อยวิ่งมาเร็วๆหน่อยโอ้ยใจเย็นๆลุงขาจ้าน <laughs> น้องอ่ะมันมันตั้งชื่อลุงด้วยนะลุงตูบด้วยนะ เนี่ยมันดังอีกแล้วเนี่ยเต๊ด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 เนี่ยถึงบ้านไหมวันเนี้ยนะ